พี่น้องเอ๋ย ทุกข์ยากไร้หาปูหาหอย พี่น้อง หาปูหาหอย หาปูหาหอย พี่น้อง ได้หอยได้ปู ได้มาแล้วก็สิเอามาปล่อยลงนี่แหละครับ สานี่แล้ว สาน้อยนี่แล้ว เอาเด้อ ได้ปูเข็มใหญ่มา เข็มบักใหญ่เลยพุ่นอีพี่น้อง ไอ้ยะ ไอ้ยะ ตัวเบ้อเริ่มเลยครับ ตัวบักใหญ่เลยเห็นปะ เข็ม จักสิยังบ่ยังเด้นี่ อ่ะ หนึ่ง สอง จุ๋ม ใช่ละ อีกตัวหนึ่ง นี้เป็นตัวเมียครับ นะครับ กระเตียวเขา ครับ จับกระปูจับเนี่ยนี่ครับ กระเตียวกลม กระเตียวใหญ่ๆนี่ ตัวแม่ครับ จักสิยังบ่ยังเด้อพี่น้องเด้อ เอามาปล่อยให้เขาอยู่นำกัน